คุณตรงใจมาก พร้อมอยู่เคียงข้างเสมอ เผยโมเมนต์สุดน่ารักค่ะของคู่เพื่อนสนิทที่หวานมาก ถึงว่าไม่ได้ระบุสถานะ แต่ความหวานมีมาตลอดเลยค่ะ ภาพอันอบอุ่นของฝ่ายชายค่ะที่จัดงานวันเกิดให้นางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะเจ้าตัวค่ะคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะได้ออกมาขอบคุณฝ่ายชายที่จัดงานวันเกิดในครั้งนี้ให้ค่ะ บอกว่าชื่นชอบมาก งานวันเกิดในแบบที่ชอบและตรงใจมากค่ะ ส่วนอีกคนค่ะ บอกพร้อมอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเช่นเดิม ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับงานวันเกิดของนางเอกสาวสุดน่ารักค่ะ ปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณปุ๊กลุกก็ได้ลงรูปภาพพร้อมเบิร์ธเดย์อวยพรวันเกิดครบรอบ สามสิบสอง ปีไปแล้วนั่นเองค่ะ แถมล่าสุดค่ะได้มีการลงโมเมนต์สุดน่ารักในงานวันเกิดค่ะที่หนุ่มไมค์ภัทรเดชเป็นคนจัดงานนี้ขึ้นมาให้กับเธอค่ะ เจ้าตัวค่ะได้มีการโพสต์ขอบคุณหนุ่มไมค์ภัทรเดชค่ะ ว่าวันเกิดปีนี้ค่ะเป็นในแบบที่ตัวเองชอบมาก เรียกได้ว่าตรงใจมากหรือรู้ใจสุดๆนั่นเองค่ะ และทางด้านฝ่ายชายกันบ้างค่ะ เจ้าตัวก็ได้การเผยโมเมนต์หวานค่ะ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ พร้อมกับลงรูปภาพโมเมนต์งานวันเกิดของนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ด้วยค่ะ และระบุแคปชั่นไปว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับ เป็นอีกปีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวันเกิดเธอ ดีใจที่เห็นเธอมีความสุข ได้เห็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเธอ เคียงข้างเธอมากมาย เธอเป็นคนที่ตั้งใจบางสิ่งในชีวิตอย่างบ้าคลั่งอยู่แล้ว ปีนี้ก็ขอเป็นปีที่เธอจะมีแต่ความสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต งานในวงการหรือธุรกิจที่กำลังลงทั้งแรงกายแรงใจปลุกปั้นอยู่ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอให้ ดินของขวัญสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆ ยังไงเราก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเหมือนเดิม ขอพระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพระพรนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ที่ชื่นชอบทั้งคู่ค่ะ แห่ร่วมอวยพรวันเกิดกันเยอะเลยล่ะค่ะ แถมบอกว่าดีใจมากที่เห็นโมเมนต์แบบนี้ของทั้งคู่อีก เรียกว่าปล่อยโมเมนต์หวานพร้อมกันทั้งคู่เลยล่ะค่ะ คู่นี้หนุ่มไมค์ภัทรเดช นางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์